สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ นี่เป็นมีดอีกตัวหนึ่งที่บางคนอาจจะไม่เคยเห็นเลยนะครับ ข้อมูลผมก็มีน้อยนะ ผมจะรีวิวเท่าที่ผมเห็นแล้วกัน ส่วนรายละเอียดเนี่ยไปอ่านใน description หรือ pin comment เพิ่มเติมได้เลยนะครับ มันจะโอเคกว่า ตัวมีดก็เป็นมีดที่สเกลด้านนอกผลิตด้วย จี สิบ สีดำซึ่งมีความสากประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ตัว spacer หรือตัว stand off เป็น จี สิบ อยู่ตรงกลาง มี stainless steel liner อยู่อีกชั้นหนึ่งแล้วก็เป็น จี สิบ ข้างนอกนะครับ คลิปเป็นคลิปขนาดใหญ่อยู่ด้านขวาแบบ tip down ย้ายคลิปไม่ได้นะครับ หน้าตาคลิปก็แปลกดีด้วยนะ อ้วนๆนะครับ เจาะดูดูซิ่งซิ่งดี แล้วก็ฝั่งด้านบนเป็น flipper tab นะครับ อย่างนี้ไม่มีตัว stud หรือว่าตัว disc หรือรูอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ วิธีเปิดคือใช้นิ้วแตะบริเวณตรงนี้แล้วดันนะครับใบมีดออก ตัวใบมีดกางออกมาก็จะเป็นทรงที่น่าจะดูเหมือนเป็น sheepfoot นะครับ เป็นทรงแบบปลายตกลงแล้วก็จะมี belly โค้งๆแบบนี้นะครับ โดยใบมีดเนี่ยก็จะมีความน่าสนใจนะครับ เพราะว่าเขาทำเป็นลายแบบนี้ ซึ่งบริเวณคมตัดตรงนี้นะครับ น่าจะเป็น CPM D ทู นะครับ เป็น Tool Steel ที่ Coworker Tool Steel นะครับ เป็นโลหะผลิตอุปกรณ์ช่าง อุปกรณ์ steel นะครับ tools นะครับ ที่ใช้งานในที่อุณหภูมิไม่สูงนะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นคือ Galyean Design นะครับ G A L Y E A N นะ Galyean Design ก็เป็นรหัส หนึ่งเจ็ดสองห้า ซี บี นะครับ เอ พี อาร์ สองพันหก นะครับ เอ พี อาร์ ศูนย์หก ก็คือผลิตปี สองพันหก นะ นานมากแล้วนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเป็นโลหะอะไร เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้ไปดูใน description ใน pin comment ได้เลยนะครับ แต่คมตัดเนี่ยเป็น CPM D ทู นะ บอกไว้ชัดเจน มีสนิมนิดหน่อยนะครับ ตรงคมเนาะ แล้วผิวด้านบนก็เป็น Sand Blast นะครับ Kershaw ด้ามก็โค้งจับถนัดมากเลยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้มันเข้ามือมากๆ แล้วก็ finger choil หรือว่าร่องนิ้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ เป็นมีดที่ออกแบบมาเน้นกรีดตัดแบบนี้นะครับ หรือว่าซอยแบบนี้มากกว่าจะใช้แทงนะ แต่ปลายก็แหลมอยู่นะครับ ส่วนระบบล็อกอันนี้ก็จะเป็น liner lock นะครับ ก็ดันล็อกแบบนี้ deploy ก็กางแบบนี้ออกนะครับ ลื่นดีนะ มันจะเป็นเหมือนเป็น bronze washer หรือเป็น nylon washer ผมไม่ทราบได้แต่ว่าเปิดลื่นมากนะครับ ลื่นแบบแน่นๆด้วยนะ ไม่ได้ลื่นแบบหลวมๆ ไม่มีอะไรเลยนะครับ หมายถึงว่า detail อะไรก็ไม่ได้เยอะมากมาย แต่เป็นมีดที่หน้าตาดีตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดชื่อรุ่น Junkyard Hound หรือว่าอะไรนะ สักอย่างไหมครับนะผมคุ้นๆอยู่นะ ชื่อรุ่นมันไม่มีที่ตัวมีดไงนะครับ เจ้าของเขาก็บอกเขาก็จำชื่อรุ่นไม่ได้ ผมก็เลยเออ พอดีผ่านมาก็เลยยืมรีวิวซะเลยนะครับ การจับถือก็ไม่ว่าจะเป็นการจับที่ jimping แบบนี้ หรือว่าเป็นการจับมาข้างหน้าแบบนี้ก็ทำได้ดีนะครับ เป็นมีดที่ออกแบบมาเน้นตัดซอยหั่นนะครับ มากกว่าแทง ก็ประมาณนี้นะครับ Kershaw รุ่น Discontinue หายากหน้าตาประหลาดด้วย เจอกันใหม่episode หน้านะทุกคน วันนี้สวัสดีนะครับผม HEBI RAIDEN out.